ได้อยู่ได้อยู่ แนวแก้มเด้อพี่น้องแนวแก้มเด้อ สวัสดีครับลุงปูเล่นกินเที่ยวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับผมมาพี่น้องผมได้ขาหมูตุ๋นหากผักชีเด้อพี่น้องผมใส่หากผักชีหลายๆแหละใส่ขาหมูตุ๋นอันด้นๆพี่น้องให้มันเปื่อยเลยครับผมเมนูแซ่บๆเลยมื้อนี้ผมมีแจวผมตำเองเด้อพี่น้องมื้อนี้มาพี่น้อง แนวแก้มแนวแก้มบ่หลายอย่าให้ห่างครับผมคือเก่าคือเก่าพี่น้อง จวด บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ้านเฮาคือเก่าครับผมขาหมูตุ๋นรากผักชีพี่น้อง อู้มาพี่น้อง มา เลยเด้อพี่น้องโอ้เปื่อยๆเลย ใส่ซีอิ๊วแล้วก็ใส่รากผักชีหลายๆพี่น้องใส่ตะไคร้นำ นี่ล่ะ ของแซ่บพี่น้องเบิ่ง โอ้ มีความหอม รากผักชี บ่ต้องใส่หยังรากผักชีครับตะไคร้พ่อพี่น้องตุ๋นแซ่บแห้ง ผมบ่มีผักผมเอาอันนี้มากินนำ อันลิ้นฟ้า ได้อยู่ได้อยู่ แนวแก้มเด้อพี่น้องแนวแก้มเด้อ พี่น้อง มันอยากให้เดี๋ยวลองกินดูมัน ตอนนี้คือหมูถือเด้อพี่น้อง ขาหมูโล80 บาทครับผม เอาพี่น้อง อยากนำกันบ่พี่น้องมา โอ้ เนื้อ เนี่ย โอ้ พี่น้อง ของแซ่บผม ใส่สด กินแบบ กินฝาก็แซ่บเบิ่งพี่น้อง แก้ม ความกรอบนี่ โอ้ ขาหมู ตุ๋นรากผักชี อื้อหือ ของแซ่บมัน ขาจอก โอ้ ของแซ่บ หนังมัน หนังติดน้ำมัน นี่แหละของแซ่บมัน กินกับข้าวบ่ค่อยเหมาะเด้อพี่น้อง ต้องกับแกล้มครับผม กับแกล้มนี่เหมาะแฮง ผมสิซดนะ เนี่ย ของแซ่บ สุดยอดครับผม แซ่บแฮง